เราจะเชิญครอบครัวอุปถัมภ์มาคุยกับลูกตัวเอง ไปนอนบ้านใครสร้างวีรกรรมอะไรไว้ เราจะแฉกันที่นี่คืนนี้ เตรียมตัวให้พร้อม ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในการหนุนเสริมกันและกัน นะครับ ขอบคุณโรงเรียนทุกโรงเรียนที่ส่งน้องๆมาร่วมกิจกรรมกับเราจากปัตตานีจากยะลาจากสงขลาสตูลรวมถึงพัทลุง ผมในนามหัวหน้าโครงการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบคุณมะมะ ขอบคุณป้าป้าและก็ขอบคุณแม่บ้าน นะครับ ทุกคนเลยที่ช่วยพวกเราขับเคลื่อนพวกเราเพราะถ้าหากว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ มันสร้างคุณค่าให้กับเด็กเยาวชน และก็สังคมของเรา ขอให้กิจกรรมแบบนี้มีอีกในปีหน้า
ผมในฐานะที่เป็น เจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ ลึกๆนะครับรู้สึกดีใจมากนะครับที่ ได้ใช้พื้นที่ของตัวเองนะครับพื้นที่ของหมู่บ้านของเรานะครับที่ได้ต้อนรับ น้องๆนะครับจากหลายๆจังหวัดนะครับหลากหลายความคิดที่แต่ละคนเดินทางมานี่ส่วนมากก็จะเป็นผู้นำนักเรียนทุกคนนะครับอันนี้เป็นความฝันหนึ่งของผมนะครับที่อยากจะให้พื้นที่ในสวนเป็นพื้นที่ที่จะได้ต้อนรับทุกๆคนนะครับ ผมตั้งชื่อที่นี่ว่าสวนศรัทธาพื้นที่สร้างสรรค์ของนักเดินทาง นะครับที่นี่ก็จะมีกลุ่มก้อนทางความคิดต่างๆเดินทางมา ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นนักคิดนักเขียนนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมทางสังคมก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนนะครับและก็ต่อไปก็จะเปิดให้พวกเราทุกคนได้มา เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับความฝันผมท้ายผลก็จะเป็นห้องสมุดให้กับชุมชนที่ทุกคนจะได้มีโอกาสใช้พื้นที่ตรงนี้ สำหรับการฝึกฝนตนเองในมิติต่างๆนะครับอันนี้บอกเล่าความฝันนิดนึงนะครับ ถึงที่นี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นโครงการนี้ผมพูดคุยกับทางดร.อับดุลรอห์มานนี่บ่อยนะครับเรามีความฝันเหมือนเหมือนกันนี่หลายหลายคนนะครับ อยากจะให้คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ๆนะครับได้มี ความคิดที่จะเสียสละเพื่อสังคมนะครับอันนี้คือหมุดหมายสำคัญมากนะครับ ผมโชคดีนะครับที่มีญาติพี่น้อง คอย support ทุกเรื่องนะครับคอยช่วยเหลือทุกเรื่องนะครับตั้งแต่คิดกันมาตอนแรกก็หนักใจนะครับสิบหลังเนี่ยจะนอนบ้านไกลบ้างนะครับอันนี้ก็คือเก็บความคิดไว้ตนเองส่วนมากถ้าผมแบกความรู้สึกได้ก็จะไม่ค่อยเล่าไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะพยายามบอกเล่าคนใกล้ชิดไปเรื่อยๆว่าเรามีภารกิจนะครับซึ่งภารกิจเหล่านี้ไม่ได้ภารกิจเพื่อตัวเราเองนะครับก็จะบอกญาติญาติใกล้เคียงนะครับก็จะมีญาติญาติก็รับไปเป็นหลังๆแล้วก็แบ่งภารกิจในเรื่องราวของการ ปรุงอาหารให้พวกเรากินช่วยดูแลเรื่องโน่นเรื่องนี้ต่างๆมากมายด้วยที่ผมเองก็ทำงานประจำด้วยนะครับเวลาก็อาจจะอาจจะไม่ไม่มีเวลามากพอนะครับสัปดาห์นี้ก็ลามาทั้งสัปดาห์นะครับก็อยากจะมาอยู่กับพวกเราทุกคนให้มากที่สุดนะครับก็ขอบคุณนะครับพระมะนี่ก็ช่วยช่วยดูแลทุกเรื่องนะครับอันนี้ ในที่นี้นะครับก็ อยากจะมีกิจกรรมเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่านี่คือ เหมือนอามานะของพวกเราทุกคนนะครับที่ จะต้องรับผิดชอบนะครับเรื่องราวทางสังคมแบบนี้นะครับก็ คือที่ได้พูดคืนนี้นี่คือพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันมาบรรยากาศแบบนี้อีกนะครับเพราะว่า อาจจะต้องแยกย้ายกันไปนะครับก็ ถ้าน้องๆเดินทางมาที่นี่นะครับผมเนี่ยก็ยินดีต้อนรับตลอดนะครับก็ คงจะพูดแบบแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ชื่อนายอับดุลลอฮ์ การาบูมาจากปัตตานีครับ มาจากโรงเรียนศาสนุปถัมภ์ อยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
ผมนายอิบรอฮิม ลือแบปัตตานีครับ มาจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิยะลาครับ
ฝันอยากเป็นอะไรครับ
เป็นแพทย์ครับ
อ่าเป็นแพทย์นะครับแพทยศาสตร์นะ โอเคนะครับน้องฝันอยากเป็นแพทย์น้องต้องไปทางของตัวเองคือค่ายนี้ง่ายมากครับใครอยากเป็นอะไรก็ได้เราสนับสนุนให้ทุกคนไปทางของตัวเองน้องพักอยู่บ้านใคร มะชื่ออะไร
มะชื่อมะกะ
อ่ามะกาเชิญนะมะกาอยู่ไหนแล้วปรบมือกับมะกาเลยโอ้โหมะกานี่ไม่ใช่มาดีไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียคือมะกาที่นี่นะครับนี่คือมะกานี่มีหินดำด้วยบอกเราจะเวียนนะครับอ่ามะกาครับอ่ามะกาแนะนำตัวหน่อยครับให้น้องๆรอบเราได้รู้จักสดๆกันเลย real time คนดูไลฟ์สดเราหลายพันคนตอนนี้ยอดแชร์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แชร์แล้ว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีลูกๆทุกทุกคนนะจ๊ะ
นี่ เห็นหรือยังลูกไล่ลูกชนนะครับไม่ธรรมดาเลย
นี่นี่ลูกบ่าวหมามาอยู่กันซ้ำคืนหมาบึงโรคืนนี่เลยว่าเจออะไรนะ เจออิบรอฮิมกับอะไรแล้วนะเมื่อกี้
ล้อกับเฮงครับ
อับดุลลอฮ์แต่ว่าหมาเรียกว่าลูกอ้วนกับลูกป้อมอยู่
โอ้ย
มาไม่ได้ตั้มเจอแต่ว่าหมาหมารักเมื่อลูกเองตึงตึงหมาหมาจมมันนะเล่นกับป้าว่านั่นนั่นคือลูกอ้วนกับลูกป้อมอ้วนป้อมจอมตาเล่นก็
เอ้ย
เรียกแต่ว่าเนี่ย
โอ้
กืนกืนแรกนี่นี่หลาวเป้าเรื่องโลกโลกนะกืนแรกแต่แล้วไปนอนหมาก็ไม่ได้เล่นเลยแต่แต่จัดองจัดไรให้นอนตึงบอกว่า
ไม่ อ๋อพูดภาษากลางเหรอเขาไม่รู้เพราะงั้นเขาไม่เข้าใจนี่บ้านเราพูดอะไรบัดนี้
ไอ้นี่นี่ไอ้ โอ้ได้จัดไอ้เลยค่ะ คือคือคือแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน
บอกแล้วว่าให้พูดภาษากลางนี่
บอกบอกก่อนว่ามะเป็นคนตลกติดติ้งตองนิดหน่อย
อ่า
ลูกๆอย่าถือสานะ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าตองแดงมันร่วงใครจะเก็บกลับบ้านก็ได้มะไม่ห่วง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะอะไรอะไรจอมทลินอะไรนะ
อ้วนผอมจอมตะเลนของมะนี่คู่นี้นะ
นี
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ตะเลนเหมือนที่มะว่านะเขาจะเป็นคนเงียบเงียบเรียบร้อยอย่างนั้นแหละพูดจาไม่ค่อยพูดจายิ่งยิ่งอ้วนไม่พูดอะไรเลย
่ อ่า
ไม่ไม่กินไม่เก่งผอมจะกินเก่งกว่า
โอ้
นี่นี่ตลกนะตลกเอ่อวันแรกไม่ได้พูดอะไรแต่ก็รู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่ารักค่ะเป็นเด็กที่น่ารักทั้งสองคนเลยแหละ
เออ อืม อืม
ทีนี้พออยู่วันที่สองพอ
ก็น่ารักอีกไหมครับวันที่สอง
ก็น่ารักทุกวันแหละ
เออ น่ารักษาใช่ไหมครับ
น่ารักทุกวันทีนี้
เฮ้ย
เมื่อวานเมื่อวานมะมะถือถือวัดสุนัตนะ
อ๋อครับ
แล้วแล้ว อ้วนก็ไปจ้าเอ๋ในครัวเออไม่ใช่ผอมแล้วแล้วก็ถามว่านี่อะไร
นี
มาบอกว่า
่
นี่ยำปักกูด
อ่า
นี่สายแล้วก็มีอะไรอีกนะผม กะเมา
มีขาวเมา
เออมีกะเมาด้วย ถึงผมก็ไม่เคยกินก็บอกว่าไม่เคยกินถึงมาว่าลองชิมดูนะลองชิมดูนะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงบอกมะด้วยนะเพราะมะถือศีลอดมะไม่รู้ว่าตำไปแล้วอาหารมันรสชาติจะยังไง ผมก็กินมะตักไงมะว่าเป็นยังไงผอมไม่ได้พูดกับเขาว่าผอมนะแต่นึกในใจว่าผอมผอมผอมแล้วรสชาติมันจึงเป็นยังไงนะผอมผอมมะเป็นเป็นยังไงผอม เนี่ยอย่างนี้
อ่าครับ
ยังไงอร่อยไหมอืม
เออกินได้หมดกินได้หมดอืม
ไอ้กินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ใช่ แล้วก็เป็นห่วงอ้วนด้วยไงอยู่ในในห้องไม่ออกมาบอกว่าไปตามมาสิไปตามมาสิเดี๋ยวก็ก็ออกมาบอกกินหน่อยกินหน่อยไอ้นี่ไม่ยอมกินเลยไม่ยอมกินแต่พอตามอ้วนเออพอตามผมผมผมยักคออย่างเดียวนะผมยักคออย่างนี้ไม่รู้ว่าอร่อยไหมทีนี้
เอออืมอืม
รสชาติของเรา แต่ก็น่ารักดีจ้ะน่ารักดีแล้วและเมื่อกี้กลับจากน้ำตกนะ
อืมอืมอืม
ก็ที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าไงเห็นเห็นก็ซักซักผ้าไว้
อ่าครับผม
ผ้ามันเปียกตึงก็ไปสาวมาให้
อืม
เขาก็มานี้แล้ว
ครับ
ตึงเราด้วยความสงสารว่า พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อผ้ามันมันไม่แห้งนะสงสารจะใส่ใส่ถุงพลาสติกไป
อ่าครับผม อ่าใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเออเราก็เลยไป เอาไปปั่นให้บ้านบ้านลูกชาย
อืม
ทีนี้เรา
ครับ
เราเอาป้าก็ไปปั่นโดยพละการนะนะ
ครับอืม
ไม่ได้บอกลูกนั้น ด้วยความเห็นดูก็วันนี้เอาไปปั่นไปปั่น เอ๊ะไม่รู้อะไรมันหล่นลงมากลางตุ้งตัวนึง
อ๋อ สงสัยจะเป็นลิงไหมครับ
ใช่แล้วจ้า <laughs> นี่ไม่ได้รังเกียจนะทำเหมือนลูกของลูกเองเลย
อ่า ครับ
ปั่นให้เลยก็เอามาตากให้แล้วแขวนให้เรียบร้อยเลยอ้วนจ๋า
ครับ อืม อืมอืมอืม โอ้ยปรบมือให้หน่อยครับ
ของแหละ
โอ้สุดยอดนี่
อืมนะ
แค่เพียงครอบครัวแรกนะครับเดี๋ยวอยากฟังจากน้องบ้างว่าเขารู้สึกยังไงนะครับเชิญเชิญอับดุลลอฮ์ก่อนเขาชื่ออับดุลลอฮ์นะฮะมะไม่เขาไม่ได้ชื่ออ้วนนะครับเขาชื่ออับดุลลอฮ์นะครับ อ่ามาเรียกลูกของม้านะอย่ามายุ่งนะนี่ลูกของม้า อ่านะครับนั่งนี้ไหมหรือว่าเอาเก้าอี้วางนี้ไหมนั่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับอ่า อ่ามานั่งอ่ะขยับเองอ่านั่งนั่งใกล้ม้าหน่อยนะครับนั่งใกล้ม้าหน่อยอ่าอับดุลลอฮ์ครับอับดุลลอฮ์เป็นยังไงบ้างมีอะไรอยากจะพูดกับม้าไหมพรุ่งนี้เราจะจากกันแล้วครับไม่ได้เจอกัน
ก็
ขอตังค์สักพันหนึ่งเอเดเอเด
ขอบ
เอาเชิญครับ
ก็ขอบ ขอบคุณป้ากับมะที่แบบแบบอย่างดีแล้วก็จัดที่พักเป็นอย่างดีเลย ถ้ามีโอกาสได้กลับมาพัทลุงก็จะมาเยี่ยม
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกสบายครับเพราะว่าบ้านเขาสวยมากครับแล้วก็ รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับเพราะว่า มะเขาเนี่ยเล่าทุกอย่างเลยที่ผมถามไปครับแล้วก็เขาพยายามเล่าให้ผมเข้าใจแต่ว่าก็เป็นภาษาใต้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ
บอกแล้วนี่ว่าให้พูดภาษากลางมั่งงั้น อ๋อครับ อืมครับและอยากจะบอกอะไรกับมะไหมครับครอบครัวของมะที่เราไปอยู่นะครับคุณมีเวลาหนึ่งนาที
ก็อยากให้มะนี่จดจำพวกเราสองคนไว้ครับแล้วก็เผื่อว่าอนาคตจะได้มาหามะแล้วก็จะได้จำพวกเราได้ครับ
เยี่ยมหมาเออหมาหมาหมาว่าซึ่งว่าปรุงปรุงปรุงนี้เราต้องจากกันแล้วแต่หมาจะไม่ลืมลูกลูกทุกคนไม่ทุกคนเลยจ้าไม่ใจจะบอกคนกับป้อมนะจ๊ะคือหมาจะคิดถึงทุกทุกคนเลยซึ่งว่าเราจะไม่ได้โยรวมกันแต่ว่าได้ได้มาเห็นปาบแบบนี้ลูกลูกมาทีนี้คือ คือกระรักของทุกคนซึ่งหวังว่าทุกคนจะไม่ลืมหมู่บ้านโคกไทรนะคะ มีโอกาสเชิญกลับมาอีกครั้งหรือว่าไล่ครั้งก็ได้จ้า
โอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับครอบครัวนี้ขอเชิญน้องอัลฟาจากสตูลครับเชิญครับปรบมือให้กับอัลฟาหน่อยครับกิจกรรมนี้เกี่ยวกับชุมชนเราอยากให้พวกเราทุกคนมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและก็ครอบครัวอุปถัมภ์ที่เราไปพัก
ชื่อนางสาวออฟาดำนะคะ มาจากโรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยามูลนิธิสตูลค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวรพันธ์พันโนนะคะ มาจากโรงเรียนดำรงวิทยาบรรณสัตตายาลาค่ะ
นะฮะอยากเป็นอะไรหลังจากนี้
ฝันเป็นคนดีค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากและตอนนี้คือ ตอนนี้คือ คนเลว
ดีแล้วแต่อยากดีกว่านี้ไง
คนหนึ่งอยากเป็นคนดีและอีกคนหนึ่งอยากเป็นคนอะไรฮะใช่ใช่
อยากเป็นคนรวยค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับง่ายมากเลยเป็นคนรวยเนี่ยเจอมหาเศรษฐีก็เป็นเมียใช่ก็จบ
มาเจออารีนะคะ
อ่า
มาไม่เคยแรงเลยอ่ะ
มาเชอารีนะครับบอกแล้วว่าให้พูดภาษากลางนี่อย่าเที่ยวแหลงใต้หลาวตะต้นนั่น
พูดไม่เป็นนะ
นะ
นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่ใช่อ่า
อ่า อ่า
อ่าใช่ครับ
แต่ก็ลูกสาวสองคนน่ารักมากนะคะ
ครับ
รักมากเลย
อ่าเป็นไงบ้างครับให้เล่าหน่อย <laughs> คืองี้ ผมเนี่ยเจอมะทุกวันตอนเช้า
ใช่
ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไร ไม่ต้องซื้ออะไรให้เขา นะครับมากินที่นี่มาบอกว่าไม่ใช่ลูกฉันมาอยู่บ้านฉันต้องซื้อให้ออกตามร้านค้าทุกวันเลยซื้อข้าวหมกเหนียวไก่ข้าวยำไม่รู้อะไรต่ออะไรให้กับลูกสาวนะครับพูดไม่ฟังลูกเราเราอยากมีลูกนะครับไปออกไปซื้อเองนะครับไม่แคร์สื่อตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เข้าคอนเซปต์นะครับมะรู้สึกยังไงกับน้องๆบ้างครับมาอยู่บ้านมะสองสามวันครับผม
รักเหมือนลูกเลยเหมือนลูกสาวเลย
ครับ
รักมากเลย
ครับ
แค่เหมือนตัวนะ
โอ้สุดยอดเลยพัฒนาไปไกล อืมครับผมมีอะไรอยากจะพูดกับลูกไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกกลับบ้านแล้วให้มะมีอะไรอยากจะฝากกับลูกๆไหมครับ
ขอให้ลูกตั้งใจเรียนนะและเป็นคนดีเหมือนที่ลูกว่าไงคนรวยได้นะจ๊ะ
โอเคครับผมเสียงปรบมือให้กับมะหน่อยครับ อ่าต่อไปอ่าฝากมีอะไรอยากจะฝากกับมะไหม
อยากจะให้อยากจะแบบรักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้อยากให้ อยากติดต่อกับมะ อยู่อยู่เป็นประจำแบบนี้ค่ะให้เหมือนกับที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็อยาก อยากให้มะ ยังสัมผัสได้ได้ว่าตัวเองยังมีลูกสาว อยู่ค่ะเพราะว่ามะเนี่ย มีมีแค่ลูกชายสองคนค่ะ หนึ่งคนแต่เป็น เป็นแมวค่ะ ก็อยากจะเป็นลูกสาวของมะด้วยค่ะทำให้มะเนี่ยมีความสุขเพราะมะเห็นมะแสดง ชัดเจนตั้งแต่เจอเราว่าแบบ มะมีความสุขมากที่จะมีลูกสาวเพราะมะเขาไม่มีลูกสาว
เชิญเลยครับฮานครับ
อืมก็คือคล้ายๆเลยค่ะแต่ขออย่างเดียวคือขอสวนยางหนึ่งไร่ค่ะ
โอ้
เก็บไว้เก็บไว้เอาสักห้าไร่ก็ได้ห้าไร่
น้อย น้อย
มีมามีเยอะมามีเยอะ
มะให้เลยมะมีลูกชาย โอเคจะเอากี่ไร่ก็ได้ลูกแต่ว่าขออย่างเดียว
มาขอเลยพรุ่งนี้
อ่านะครับ ก็อ่าจองไว้ก่อนนะอันนี้เดี๋ยวไปตกลงกันเองนะครับเออพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันแล้วจะกลับบ้านแล้วเออจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะลงไปจากเวทีนี้ครับผม
ขอให้มาสุขภาพแข็งแรงค่ะรักมาไม่อยากพูดมากเดี๋ยวร้องไห้
อืม
ไม่ร้องอายคน
โอ้ยไม่ต้องอายก็ไม่จะแค่เพื่อ อายทำไมคนเยอะแยะ
ต้องอายค่ะค่อยๆไปพูดหลังไมค์ก็ได้เรื่องนี้
โอเคครับผม
พูดกับมาสองคนพอ
โอเคครับผมยังไง
แดงไว้ก่อน
อ๋อถ้า
ใช่ค่ะมาชอบดูตอนแต่งหน้า
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินใช่ไหมอ่า
มาให้ลิปทาด้วย
โอ้สุดยอดเลยมากครับ สนับสนุนให้เจริญก้าวหน้ากันไป โอเคครับผม ปรบมือให้กับกลุ่มนี้หน่อยครับผมอัลฟากับฮาและก็บ้านมะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ผมนายอัศรีราชประดิษฐ์ก็มาจากโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาสะเดาจังหวัดสงขลา
ผมก็นายอเล็กดินสมันครับ มาจากที่เดียวกันโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
พักอยู่บ้านมะรอฟ้าครับ
ฝันอยากจะเป็นอะไร
อ๋อก็ผมก็ ก็ฝันว่าก็อยากจะทำในสิ่งที่ชอบอะครับ ก็เหมือนผมเรียนสายวิทย์คณิตมา ก็น่าจะไปทำงานพวกสายวิทย์คณิตอะไรพวกนี้ครับ
ตอนนี้ที่สนใจอยู่ก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาครับ
อืมจิตวิทยาเหมือนใครครับยกมือหน่อยจิตวิทยาใครครับนี่คนนี้สกินะก็ฝันแบบเดียวกัน นะครับโอเคนะครับมาที่ป้าบ้างดีกว่านะครับป้าแนะนำตัวหน่อยครับป้าครับคนนี้เราคุ้นเคยรู้จักกันดีนะครับวันนี้เรามาพูดนะครับเกี่ยวกับเด็กๆที่ไปพักบ้านเรานะครับป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
อืม
ที่ได้มา ใจสั้นที่แห่งนี้กับตุนชวน อ่าแล้วก็โค้ขอบคุณ พี่น้อง อ่าชวน ผมเป็นเจ้า เจ้าของบ้าน ซึ่งเงินลูกไปปักตรงคนนี้ครับ เราไม่ก็ได้คุยกันมากลางคืน
อืมครับเขาทำอะไรครับกลางคืนพวกนี้มันทำอะไรกลางคืน
ผมลบ ไม่ลบถึงกันนอนเลย
อ๋อนอนแต่มันไม่รับใช่ไหมครับ
ไม่
มีนุชขึ้นดีนะ
นอนรับนอนรับ หัวลุงใครยกขึ้นมายัง
ครับ
ถูก
อัลลอฮฺอักบัร อืม
ซึ่งครับ ถูกร่างกายเลื่อนนะครับนาที่ว่าเด็กได้ไปปักโตก็เป็นร่วง เด็กไม่ค่อยได้ไปดูเลย คิดว่าต่างบ้านนี่ครับต่างบ้าน ควรที่เด็กไปปักเป็นหนึ่งเคยนะครับคือ เป็นพี่น้องกันทั้งหมด สมมติว่าอันนี้เกิดขึ้นนี่มีความหมายใจนะ คิดว่า ปีต่อไปก็ อยากให้มี ถ้าว่า ตั้ง ผู้จัดทีม ให้ไป รับไปดำเนินการ ลูกก้อยตอนรับตรงนี้ก็ยังตอนรับอยู่เสมอ ทุกความสำเร็จ ส่วนเด็กๆนี่ก็ ที่กำลังเรียนก็ ให้ได้ไปในสิ่งที่คิดเอาไว้ ก็ให้ได้จบ มาใช้ชีวิต เรื่องสังคม จะเป็นคนดี แต่ทางนี้ผมก็ขอบคุณกับทุกคน
อ่าครับผมก็ขอบคุณป้ามานะครับ แล้วก็สองคนนี้ยังอะไรอีแรงกับป้ามั้งครับ
ก็ตั้งแต่ที่มาอยู่นะครับ ก็ป้าจะเป็นคนที่แบบ มาคอยรับคอยส่งก็คือจะมารอเลยว่าเออเขาเลิกเมื่อไหร่เขาเลิกเขาเลิกปุ๊บป้าจะมารับทันทีแล้วก็ไปส่งไปไปรับไปส่งตลอดครับ
ป้าเขาจะมารอรับตลอดเลยป้าเขาจะแบบอ๋อกลัวเราเหนื่อยอย่างนี้เดินมาจากตรงนั้นแล้วก็มาที่ตรงนี้ป้าเขาจะมาคอยรับตลอดแต่ว่าอย่างหนึ่งที่แบบเราถึงบ้านป้าเขาแล้วใช่ไหมครับ เราอย่างหนึ่งที่เราเข้าไปเนี่ย จะบอกว่าพื้นบ้านเวลมากพื้นบ้านเนี่ยสัมผัสได้ถึงความการความสะอาดต้อนรับเราอย่างดีมากแบบพื้นบ้านเวลทำความสะอาดบ้านอย่างดีคือแบบเรารู้เลยอ่ะเราเราเราดูจาก TikTok มาเนี่ยเราดูจากโซเชียลต่างๆคือแบบเขาบอกว่าการที่แบบแบบพื้นบ้านเนาะดูจากแบบบ้านที่สะอาดจะดูได้เลยว่าโอ้ยบ้านนี้เนี่ยพื้นมันจะเวลคือแบบแสงกระทบมันก็จะแบบแล้วพอเรามาเห็นที่เนี่ยเรารู้สึกแบบปลื้มมากเราเราเห็นแค่นี้แต่เราก็แบบเราปลื้มอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยเขาแบบต้อนรับเราดีขนาดนี้เลยเหรอแบบที่นอนอะไรก็คือเตรียมให้ร้อยผ้าเรียบร้อยผ้าห่ม คือทุกอย่างคือสบายหมดเลย คือที่เราคิดมาว่าแบบเอ้ยมันอาจจะไม่สบายขนาดนั้นแต่แบบเราพอเรามาเนี่ยมันสบายมากมันสบายมันคือเขาให้การต้อนรับเราดีมากขอร้องนะครับขอให้เราเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ทั้งป้าทั้งม้าแล้วก็ผมวันหนึ่งถ้าเหมือนกับผมโตขึ้นเนี่ย ขอให้เราได้เจอกันอีก ขอบคุณครับ